สวัสดีเพื่อนๆชาว AB ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Arena Breakout อีกแล้วนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็จะไปเปิดเซฟดอกที่6ถึง10กันครับ ที่ห้องขายตั๋ว cable car นะครับ ตอนนี้เงินเราเหลือประมาณ 460,000 นะครับ จากที่ไปฟาร์มมา 4 ดอกที่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นของดอกที่5นะครับที่เราไปฟาร์มมากำลังขายของอยู่นะครับ แต่เราจะมาเก็บเงินดูก่อนนะฮะว่า 4 ดอกที่แล้วเราได้เงินเท่าไหร่นะ ดูตลาดครับ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ จะลงทุนนะฮะ ก็ลองดูฮะ ว่าคุ้มค่าไหม กับการซื้อกุญแจดอกนี้นะ150,000นะฮะตอนนี้ในตลาดนะฮะได้กลับคืนมาแล้ว เมื่อกี้มีเงินอยู่ 400,000 กว่านะตอนนี้ ได้กลับมาประมาณ150,000นะฮะ ได้มา100,000แล้วนะ นี่แค่4ดอกนะ กุญแจทั้งหมดมี15ดอกนะครับ150,000นะครับ ก็นี่ รวมเงินเดี๋ยวเราก็ ไปฟาร์มกัน ดอกที่6เลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับ ไปครับ เกิดตรงไหนเนี่ยอ๋อเกิดตรงนี้หูเกิดไกลอยู่นะ เกิดไกลอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเดินอ้อมไปหมู่บ้านทิศใต้นะ เดี๋ยวไปเช็คกันดีกว่ามีคนหรือเปล่านะครับ ไม่อยากเดินตัดกลางไปนะ ตัดกลางไปอันตรายนะฮะ ช่วง10นาทีแรก5นาทีแรกนี่คนเยอะเจอคนแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากเจอคนก็เลี่ยงฮะ เรามาเพื่อฟาร์มนะ เพื่อรวย ฮะ เช็คให้ดีฮะ หมู่บ้านเผื่อมีคนเกิดแล้วเดินย้อนออกมานะ เราเปิดจุดแล้วฮะ เดี๋ยวลุงก็จะตัดไป ไวๆเลยดีกว่านะ ตรงนี้ถ้ามันไม่มีอะไรนะ จะได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะครับ เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็เช็คให้ดีนะ เผื่อมีตัวแฝงเกิดอะไรนะคนเกิดตามหลังนะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงละ น่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะเรามาช้าเดินอ้อมมาไกลนะ เช็คให้ดีฮะ ต้องระวัง มีบอทอยู่ แสดงว่ายังไม่มีคนมาเปิดนะ ถ้าอย่างนี้ก็ เซฟก็เป็นของเราฮะ หวานๆเลย นะครับ เปิดเซฟกันดีกว่า เดี๋ยวไปดู rate drop กันว่า ของจะดีไหมฮะ สถานี cable car MK ของดีเนี่ย ไปครับของแต่ง เปิดเซฟข้างล่างก่อนดีกว่า เปิดเซฟข้างล่างฮะ ของดีว่า มา เดี๋ยวก็ไปดูว่า rate drop จะดีหรือไม่ฮะ bot พวกนี้นี่ เปิดเซฟไปดูเซฟข้างบนฮะขึ้นมาก็ระวังนะครับ เผื่อมีคนย่องเข้ามาแล้ว เราอาจจะมาถึงก่อนเขานะ เหรียญ ฮะ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ออก ในทางออกอยู่ไกลมากเดินอ้อมโอ้โหเผื่อมีตัวแฝง ตัวแฝงหรือเปล่าวะวิ่งอย่างนี้ ตัวแฝงแน่นอนครับอย่างนี้ ทุกคน ตัวแฝงจริงด้วยไหมครับเอาละรอบนี้ดอกที่6นะ58,000ไปกันต่อดอกที่7รอบนี้สุ่มผลมาได้4คนนะครับ เกิดตรงนี้ไม่ดีฮะ เกิดตรงนี้ต้องรีบหาที่แอบนะฮะ อย่างด่วน แอบตรงนี้แอบก่อนฮะ กินยาให้เรียบร้อยเราต้องไปทำภารกิจของเราเหมือนเดิมครับ ทางออกอยู่ใกล้ๆด้วย cable car ครับ อย่างที่บอกเดินตรงกลางนี้ต้องระวังนะ คนเยอะนะ เกิดตรงกลางเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆไปนะเกิดตรงเนี้ย กินยาเรียบร้อยแล้วก็บอดตกใจหมด ไปฮะค่อยๆเลาะ ริมน้ำไปนะ ตรงไหนหมอบมีเนินก็หมอบ ตรงเนินนะฮะ นี่ครับภารกิจของเรา หมายถึงเป้าหมาย เสียวเจอคนมากเลยตรงนี้มีคนเกิดนะเนี่ย อยู่ภายใน5 นาทีแรกอยู่นะเพิ่งผ่านมาแค่นาทีกว่าเองนะ คนปะวะ มันจะบอทนะเช็คให้ดีฮะ มีคนหรือเปล่าวะไม่เสียงแล้ว เฮ้ย โอ้โหเจอคนจนได้ฮะทำอะไรอยู่ไม่รู้อะเขาไม่ได้ยินเสียงเราโชคดีเพื่อนรู้ป่ะเนี่ย บอทนะฮะ เจอคนจนได้ฮะเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำนะตรงกลาง เจอคนแน่นอน ต้องระวังนะครับ ดีที่เขาไม่ได้ยินเสียงเราฮะไปต่อฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน มีคนเปล่าเนี่ย เสียงปืนนะ เสียงปืนลั่นเลยนะแถวเนี้ยระวังนะครับ ดูให้ดีฮะก่อนไปไหน ถ้าไม่มีใครตามหลังมาเราก็ ไปกันต่อดีกว่าฮะ เดินตรงนี้เนี่ยสไนก็มีนะบางทีมีคนมานอน ดัก ระวัง ตีที่เกิดอะไรเงี้ยสไนชอบเกิดตรงนี้ บางทีอาจจะมีคนเดินมาแอบเห็นแล้ววิ่งอยู่พอดีนะระวังนะครับ มาช้าๆเสียงพายุช่วยกบเราได้นะฮะ มันไม่มีขึ้นแต่เราก็ต้องระวังด้วยนะเราก็อาจจะไม่ได้ยินเหมือนกันนะแต่เข้าทางเดิมฮะ เราพยายามไปทางที่เราถนัดนะฮะเพราะเราจะจำได้นะย่องเหมือนเดิมครับ สเต็ปเราฮะเล่นเหมือนเดิม ฟาร์มกันฮะดู safe ของดีหรือเปล่า มาดูกัน ด่านธรรมดา rate drop กับ 30,000 ก็แทบจะคล้ายๆกันนะ <laughs> ต่างกันนิดหน่อยฮะออกเลยฮะไปดูดอกต่อไปเนี่ยฮะ ดอกที่3เอ้ย ดอกที่8แล้วนี่ นะครับ เกิดหมู่บ้านทิศเหนือ วิ่งไปเลยฮะไวๆ เช็คระวังฮะเหมือนเดิมเช็คให้ดีเช็คดีแล้วก็ ตัดภาพไปเลยฮะ ตรงนี้ต้องเช็คให้ดีนะ ยังไม่มีคนมาเสียงเงียบมาก แต่เราต้องระวังให้ดีนะครับเปิด safe ครับ ของดีนะนี่ ก็มา8ครั้งแล้วนะเรายังไม่ตายกันเลยนะครับ โชคดีมากได้ค่าด้วย แต่เราก็ยังไม่ได้ของแดงของทองไปเลยนะสร้อยคอรูปปั้น ซีดีเอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ฟาร์มให้หมดฮะ เผื่อเจอของดีเฮ้ยอะไรของใหม่ได้อยู่ นะครับถ้าไม่มีอะไรก็ตัดจบเลยฮะ เพราะว่ามาเล่นเช้าๆไม่ค่อยมีคนนะลองมาดูนะครับ คนลองดูนะมือใหม่นะเช้าๆไม่ค่อยมีคนนะครับ นะฮะ ดอกที่9ฮะ แต่ว่าเราเบื่อปืนละ เราอยากเปลี่ยนปืนอ่ะใช้ปืนฝ่ายเนี่ยเสียดาย M4 นะ เดี๋ยวต้องไปจัดกระเป๋าฮะของเต็มหลังจากที่จัดกระเป๋าเสร็จก็ มาซื้อปืนฝ่ายกัน มีเงินฝ่ายเยอะใช้หน่อยฮะจะได้ไม่เปลืองเงินนะ เดี๋ยวแต่งซะหน่อย เอาแต่งแบบประหยัดเลยนะไม่แพงมาก ไปกันแบบไวๆฮะ นะประมาณนี้ติดตุ้งติ้งแล้วก็มาฮะนำโชคขอให้ตุ้งติ้งนำโชคเถอะ มาครับ ลุยกันต่อ เกิดตรงนี้ฮะ โอ้โห ไกลอีกแล้ว เหมือนเดิมฮะ อ้อมไป เช็คดีแล้วก็ ไม่มีคนนะเช้าๆนะฮะ เช้าลุงชอบมาฟาร์มนะไม่มีคนนะ ดีเหมือนกันนะเนี่ยฮะหนูว่าคนนะคนว่า บอททั้งนั้นเลยฮะ แต่ก็จะมีเหมือนกันนะหนูมาเงียบๆไปนะ ต้องระวังนะครับ บางทีเดินเดินอยู่เราย่องเหมือนตอนเรามาเปิดเซฟครับ ของดีหรือเปล่า จะของดีไหม ของดีหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรฮะ ดอกนี้ ดอกสุดท้ายแล้ว บอท นะฮะ ดูเซฟข้างบน ยังไม่ได้ของหรอ เอาหูย ได้อยู่นะครับ เปิดมา10 ดอกแล้วยังไม่ได้ของแดงของทองแต่ว่าแต่ก็ได้อยู่นะเนี่ยของแดงใช่ของแดงปะ แล้วก็เอาไปขายได้ราคาแต่ว่าเราก็ได้กำไรนะครับ ถ้ารวมๆแล้วเนี่ย แค่5 ดอกแรกก็ได้ ไป100,000แล้วซื้อมา150,000 10 ดอกนี่ก็น่าจะกำไรฮะรวมๆกัน ไปฮะ ดอกที่10เกิดตรงนี้อีกแล้วนะ กินยาครับ เพราะว่าต้องวิ่งยาวฮะ ไม่เจอรอบนี้ไม่เจอ ไม่เจอก็โชคดีฮะเอ้ยคนเอ้ยบอทไป ต้องมาเปิดจุดแล้วฮะหนีดีกว่า เฮ้ย คนหรือบอทวะ คนหรือบอทวะเนี่ย คนเอ้ยคนมาละ เฮ้ยมาใส่ไปดีกว่าครับมา2 ตัว นี่ฮะตรงนี้หาทางหนีที่ไล่ฮะ วิ่งมาสักพัก ก็มาถึง cable car จนได้ฮะ เพื่อนเขาไม่น่าจะตามมานะ อาจจะเป็นบอทก็ได้นะเดินมาคู่กันตรงสะพานแบบนี้นี่ครับตรงกลางมีคนเกิดอย่างที่บอกต้องระวังนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะ นะครับ เข้าทางเดิมครับประจำของเราครับเช็คให้ดี นะฮะ ก็จะลายซ้ำๆนะ เพื่อให้ทุกคนดูนะ เปิดเซฟครับว่าแบบ เดินยังไงเราต้องเดินให้จำได้นะให้เราคุ้นชินเราจะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจนะเวลาเราเดินนะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ลองเอาไปนำไปใช้ดูครับ ฟาร์มะ ของดีอยู่นะ ดอกที่10นี่รวมๆกันก็เกินแล้ว เดี๋ยวไปดูดอกข้างบนเดี๋ยวไอ้จะฟรีไอ้เสฟรี ดีเปล่า ก็ได้อยู่นะ 5,000 ไปฮะทางออก ระวังเลย airdrop มาตกตรงนี้พอดีเลยระวังฮะ ก็เนี่ยกินให้ดูฮะ ว่ามันได้อะไรบ้างถ้าเกี่ยวกินนี่ มีเงินด้วยนะบางทีก็ได้ของดีนะ ที่เปิดดูเผื่อเจอตุ๊กตา กินนะ ดูว่าเป็นยังไงฮะอาการ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยว่า10 ดอกเป็นยังไงบ้าง ตัดจบไปแล้ว ฆ่าไป1ตัวฆ่าคนจริงด้วยนะ 20,000 รอบนี้ ไปดูดีว่าเขาใส่อะไรมานะคนนะ โอ้ยเขาน่าจะ G36 ด้วยนะไม่ใช่เราใช้เขาใช้ MP5 นะเก็บเสียง เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไร นะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะแล้วเดี๋ยวจะไปดูดอกต่อไปฮะที่ 11 ถึง 15 นะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย